สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 3339 นะคะที่ส่งประกันสังคมเพียง 180 เดือนหรือ 15 ปีเต็มเพื่อต้องการที่จะรับบำนาญไว้ใช้ตลอดชีวิตนะคะพออายุครบ 55 ปีเราจะได้รับเงินบำนาญต่อเดือนจากประกันสังคมกี่บาทนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตารางสรุปให้นะคะซึ่งได้คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับเงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 3339 นะคะตามที่ทราบกันดีนะคะว่าบำเหน็จหรือเงินก้อนถ้าเราส่งเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือนหรือ 15 ปีเราจะได้เป็นเงินก้อนเมื่อครบ 55 ปีนะคะส่วนบำนาญก็ต้องจ่าย 180 เดือนขึ้นไปหรือใครมีแผนว่าจะจ่ายแค่ 180 เดือนนี่แหละนะคะเราก็จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมนะคะโดยจะได้รับเมื่อความเป็นผู้ประกันตนได้สิ้นสุดลงนะคะมีอายุครบ 55 ปีนะคะในกรณีที่เสียชีวิตหรือเป็นผู้ทุพพลภาพก่อน 55 ปีเต็มก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จชราภาพไปนะคะ สำหรับฐานเงินเดือนที่จะใช้มาคำนวณในวันนี้นะคะในกรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมให้จะมีฐานเงินเดือนต่ำสุดอยู่ที่ 1,650 บาทฐานเงินเดือนมากที่สุดจะอยู่ที่ 15,000 บาทและก็ผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะหรือประกันตนเองจะมีฐานเงินเดือนเดียวอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะ ซึ่งจากฐานค่าจ้างนั้นแหละเราก็เอามาคำนวณนะคะเป็นการหลักการคำนวณเงินบำนาญชราภาพสำหรับประกันสังคมโดยใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม 60 เดือนก็คือ 5 ปีนะคะก่อนรับบำนาญนะคะเน้นย้ำว่าใช้ฐานที่ก่อนรับบำนาญคูณกับอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพในที่นี้จะเริ่มที่ 20% เมื่อครบ 15 ปีนะคะแล้วก็บวกเพิ่มปีละ 1.5 สำหรับตัวอย่างในวันนี้ และการคำนวณในวันนี้นะคะจะใช้ อัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพที่ 20% นะคะสมมุติฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนอยู่ที่ 10,000 คูณเข้าไปที่ 20% ก็จะได้เงินบำนาญต่อเดือนอยู่ที่ 2,000 บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับฐานค่าจ้างอื่นๆนะคะวันนี้ก็คำนวณให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเงินบำนาญชราภาพเมื่อส่งครบ 180 เดือนขั้นต่ำที่จะได้รับจากประกันสังคมนะคะถ้าฐานค่าจ้างอยู่ที่ 4,800 บาทก็จะได้เงินบำนาญ 960 บาทต่อเดือนนะคะฐานค่าจ้างอยู่ที่ 9,000 บาทก็จะได้ 1,800 บาทต่อเดือนฐานค่าจ้างอยู่ที่ 12,000 บาทก็จะได้ 1,400 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็ฐานค่าจ้างสูงสุดที่ 15,000 บาทก็จะได้ 3,000 บาทต่อเดือนเมื่อส่งครบ 180 เดือนพอดีนะคะสำหรับตารางนี้ก็สามารถใช้อ้างอิงนะคะ ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพที่เราจะได้รับในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ